สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะชวนเพื่อนๆมาถอนหัวขมิ้นค่ะ ขมิ้นที่บีได้ปลูกเอาไว้ในกะละมังแตกๆนะคะ สำหรับคนพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้ค่ะ ใบของเขาเริ่มจะโทรมแล้วนะคะ ถือว่าเริ่มจะถอนได้แล้วค่ะ หัวของเขาก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว ใบก็จะโทรมๆหน่อยค่ะ ในกะละมังที่แตกๆที่ไม่สามารถใช้งานได้ก็นำมาปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูกอะไรได้ค่ะสำหรับคนพื้นที่น้อยเหมาะมากๆเลยค่ะ ของบีจะปลูกขมิ้นตะไคร้พริกเอาไว้เองเลยนะคะ เพราะว่าจะใช้ในการตำเครื่องแกงเองค่ะ เขาก็ลงหัวดีมากๆเลยนะคะ ขมิ้นนี้เป็นสรรพคุณทางยานะคะ เป็นสมุนไพรทางยาเยอะแยะมากมายเช่นกันค่ะ นอกจากเอาไปทำกับข้าวแล้ว มาค่ะเพื่อนๆมาช่วยกันถอนขมิ้นกัน พื้นที่ที่ใช้ในการปลูกก็แค่กะละมังเล็กๆนะคะ ก็สามารถลงหัวได้ค่ะ สามารถนำมาทำกับข้าวในครัวเรือนได้เล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะสำหรับคนพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้ ลงหัวดีมากๆเลยค่ะ เราปลูกทิ้งไว้ การดูแลก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากเลย การดูแลก็ง่ายๆ ดินที่ใช้ในการปลูกนี้บีจะใช้ดินผสมขี้ไก่นะคะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งกะละมัง หนึ่งกะละมังเล็กๆได้แล้วค่ะ เดี๋ยวบีจะเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขมิ้นหนึ่งกะละมังนะคะ จะได้หัวประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ขึ้นมากับต้นขมิ้นบีไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรคะเพื่อนๆพอจะทราบไหมคะว่ามันเป็นส่วนไหนของขมิ้น ติดมากับขมิ้นค่ะ บีไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้มาเลย สวยมากเลย แตกแห้งสวยมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือหัวเดิมนะคะหัวเดิมที่บีใช้ในการปลูกค่ะแค่นี้เองค่ะ แล้วเขาก็เกิดหัวเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลย สวยงามมาก บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะขอบคุณค่ะ